เป็นคนจัดการเอง
ต้องจัดการเอง
ซึ่งอันนี้โดนมาก
อ่าอ่า
โดนจริตมากหิวก็กิน ไม่หิวก็ไม่ต้องกิน
ดีนะ
อยากกินแซนด์วิชก็กิน อยากกินพิซซ่าก็กินมื้อนี้อยากกินสเต็กก็กิน
อ่า
แล้วแต่ใครอยากจะกินแบบไหน
ก็คล้ายๆกับที่เราออกทริปกันประจำประจำก็คือ
ใช่ใช่ครับแต่ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบที่ให้แบบเออเดี๋ยวพักเที่ยงเขาจะพักเที่ยงตรงนี้นะอ่าแล้วมื้อเย็นเขาจะไปกินร้านแถวนี้
no plan อ่า อ่า
หรือพี่อยากจะหาร้านไหนก็จิ้มหาเอาเองในแต่ละเมือง
อืม อืม อ่ะใครเข้ามาดูนะครับฝากไว้นิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะเนี่ยในของเพจ
ซึ่งดีนะ
BIKERCHILL นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่า อี พี ต่างๆวันนี้ก็จะโม้โม้โม้มอยมากกว่านะป่ะนะมันได้ไป
ถ้าเล่าเดี๋ยวมันจบเลยนะ
เออถ้าเล่าถ้าเล่านี่ก็ยาวยาวนะครับวันนี้ก็มาแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคนที่เข้าเพิ่งเข้ามานะครับเออได้ยินไม่ได้ยินก็ส่งเสียงบอกหน่อยนะครับอ่ะเริ่มแล้วก็วีซ่าผ่านได้ไงก็น่าจะคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะขอวีซ่าผมแนะนำให้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะเดินทางนะครับมันจะเป็นการบ้านทั้งหมดนะครับแล้วก็การพูดคุยนะการพูดคุย
เล่าได้มันจบเลยนะ เตรียมตัวครับเตรียมตัวให้ดีเตรียมของไปอยากเอาอะไรไปก็เอาไป
อ่าการพูดคุย อืม ใช่
นะครับเอ่อก็จากไทยเข้าไปลาว ทีเนี้ยพอหลังจากโควิดนะครับ ด่านลาวจีนนะครับ เขาค่อนข้างจะเข้มงวดเรื่องการเข้าประเทศ
อืม
เมื่อก่อนผมผมผมเคยไปย่าติง ผมเคยไปเคยไปจีนมาแล้วก่อนโควิด ทีนี้เอกสารเขาไม่ได้
อืม
เขาไม่ตรวจเยอะ รถเขาไม่ได้ค้นเยอะนะครับ แต่ว่ารอบนี้เขาจะค้นเยอะมาก เมื่อก่อนแทบจะแค่กระเป๋าเดินทางหนึ่งใบที่อยู่ที่อยู่หลังรถมอเตอร์ไซค์หิ้วก็ไปผ่านด่าน แต่ตอนนี้เขาจะรถยนต์นี่เขาลื้อหมดเลยนะ รถยนต์ที่อยู่ของหลังกระบะต้องขนไปให้เขาตรวจ
อืม อืม
หมดเลย แต่มอเตอร์ไซค์ก็มีกระเป๋าภายหลังอย่างเดียวในปี๊บไม่ต้องรื้อเดี๋ยวตมก็จะตรวจอีกทีหนึ่ง
อืม อืมอ่ะแล้ว
นะครับก็ก็ค่อนข้างจะเคี่ยวหน่อยก็ก็ก็โอเคก็ก็ถือว่าเอ่อใช้เวลาเยอะนิดนึง
เออ
แทนที่ตอนแรก plan ก็คือจะจากลาวก็ทะลุทะลุไปด่านจีนเข้าจีนเลยในวันแรก
อืม อืม
ก็เลยบริษัททัวร์ก็เลยเปลี่ยนแผนหน่อยว่า คืนที่สองเราขอไปนอนที่หน้าด่านบ่อเต็น
อืม
บ่อเต็นที่ประเทศลาวดีกว่า เพราะว่าตอนเช้าจะได้เข้าด่านลาวจีนตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะประมาณนะเจ็ดโมงครึ่งเราก็ถึงหน้าด่านแล้วเพราะเรานอนที่นั่นเลยนะ
อืม หลายๆคนมีคำถามไว้ป่าว่าเนี่ยทริปนี้มันเป็นทริปที่เราข้ามไม่ใช่แค่ข้ามทวีปเอเชียอย่างเดียวมันข้ามไปถึงยุโรปนะครับยุ่งยากไหมในการทำเอกสารต่างๆจากเอเชียไปไปผ่านด่านจากทะลุจากเอเชียแล้วจะเข้ายุโรปเนี่ยมันขั้นตอนมันยุ่งยากมากขนาดไหน
เอาจริงๆนะครับเอ่อที่ยุ่งจนถึงเอาเอาเอา อี พี แรกก่อนนะที่ไปถึงตุรกีนะ
อ่าอ่าอีพีแรกเอาเอา
ยุ่งสุดก็จะเป็นประเทศจีนครับ ยุ่งที่สุดเรื่องทั้งเอกสารแล้วก็ตัว custom ก็คือตมกับศุลกากรอะไรเงี้ยนะ
อืม
เอกสารตมศุลกากรก็คือตรวจรถตรวจของที่เอาเข้าประเทศเขาเห็นไหมครับใช้เวลานานแล้วจีนอย่างหนึ่ง
อ่า ครับ อ่า
เขาจะพักเที่ยงตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น
โอ
เขาพักเที่ยงสามชั่วโมง
ยาว
นั่นคือนั่นคือถ้าเอกสารคุณไม่จบตอนเที่ยงหรือบ่ายโมงนะคุณต้องรอไปถึงสี่โมงเย็นซึ่งผมโดนอย่างนั้น
เสียเวลาเยอะมากนะ
ผมโดนอย่างนั้นจริง แล้วตอนแรกผมก็ไปดูคลิป YouTube ของพี่ๆที่เขาไปจีนช่วงที่ประเทศเพิ่งเปิด
อืมอืม
เออ จริงเขาไปติดอยู่ด่านนั้น ผมก็เลยเตรียมเก้าอี้พับเก้าอี้สนามมาใส่ปี๊บไป กลางนอนเลย
เห็นว่าเห็นว่าคลิปเนี้ย
กลางนอนเลยผม
คลิปนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยกับพกสิ่งอำนวยความสะดวกไปเยอะกว่าอีก
ไปเยอะเนี่ยมีมีเรื่องราวไหมเรื่องราว
<laughs> เดี๋ยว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 ไปไปอี พีต่อไปนะ
เรื่องราวว่ามอไซค์พาไปได้ยังไงเยอะแยะไปหมด
อ่า อ่าอันนี้เรามาเล่า อี พี แรกๆนะครับว่าเออเออผ่านด่านจากบ้านไปยังไงต้องเตรียมตัวยังไงนะครับเอกสารนะครับหลายๆคนมีคำถามเยอะแยะว่าเอกสารมันจะยุ่งยากไหม
เอกสารรถเอกสารรถใช้ไม่เยอะนะครับ เอกสารรถเนี่ยถ้าเป็นมอไซค์สมมติอ่าของผมเป็นเล่มเขียวนะเล่มเขียวมอไซค์เล่มเขียวเนี่ยเราก็ไปแปลเล่ม ไปแปลเอกสารของทะเบียนรถเนี่ยที่ขนส่งนะครับ
อ่า
ทั่วประเทศนะไปได้หมดแหละ
อืม
มันเสียก็จะประมาณสาม ยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบห้าบาทผมจำไม่ได้ละเอาเล่มไปแล้วก็ให้เขาให้เขาแปลมาเอกสารมาให้จ่ายตังค์เสร็จเขาก็จะมีเลขให้แล้วเป็น
อ่า
เอ บี ซี อะไรก็ว่าไปนะ
อ่าอ่า
ตามทะเบียนรถเราไงจะเป็น เอ ซี มาปึ้งอันนั้นตัวนั้นเป็นเอกสารสำคัญอ่าถ่ายเอกสารสำเนาเก็บไว้แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยแล้วก็พาตัวจริงไปพกเล่มเขียวไปหนังสือแปลเล่มไปคนก็พกพาสปอร์ต
อืม อ่า อ่า
ถ้าเป็นจีนคุณต้องไปทำวีซ่านะ
อ๋อ
ตอนตอนตอนที่ผมไปอ่ะมันต้องขึ้นไปสแกนนิ้วเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ต้องก่อนโควิดไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปสแกนนิ้ว
โอ้ อ่า ยืนยันตัวตนว่างั้น
จ้างเอเย่นได้เลยเมื่อก่อนจ้างเอเย่นทำวีซ่าขอได้เลยแต่ว่าณตอนที่ผมไปเนี่ยคือต้องขึ้นไปที่สถานทูตหรือเอเจนต์ไม่รู้นะเพื่อไปยืนยันตัวตนว่าอ่า
อ่า อืม อืมอืม